จุดเปลี่ยนล่ะที่ตอนนี้อนุรักษ์นิยมต้องดิ้นรนต้องวางแผนต้องจัดวางกำลังกันใหม่มีอะไรบ้างอันแรกเลยพรรคประชาชนและส้มเนี่ยเผชิญกับดักการสกัดในการเติบโตอันนี้ตัวแปรก่อนได้ยินนะเอาดูตัวแปรนี้ว่ารุ่น3เนี่ยจะไหวไหมในครั้งต่อไป
ครับ ก็เนี่ยตั้งสังเกตนะฮะ popularity ของคุณธนาธรตอนเป็นอนาคตใหม่มีไหมมี
โอ้นี่ มี
พอมาเป็นคุณพิธาที่เป็น
พิธา มีไหม
ผมพูดเลย
ประชาชน แล้วพอคุณเท้ง
ตอนนี้คุณเท้งเจอกับดักไว้เรื่องของการแจกครับ
แจกเลย
ตอนนี้ปฏิกิริยาคุณดูคนภาคเหนือนะ
ฮะ
ปฏิกิริยาในเชิงลบต่อส้มรุนแรงมาก
ทำไมอ่ะแจกทำไมอ่ะ
ถูกน้ำท่วม
เขาไม่
ไม่ช่วยเลย
แต่ไม่ช่วยเลย ผมเนี่ยได้รับ
ใช่เลยเขาไม่ช่วยเลยเหรอเขาไม่มีข่าวออกมามึง
เขาช่วย มีคนบางคนไปช่วย
เขาไม่มีงบกลางแบบรัฐบาล
นี่เห็นไหมแต่การยึดโยงกับประชาชนในฐานะสสพื้นที่นี่คือการพรรคอนุรักษ์นิยมมองเห็นจุดอ่อนในเรื่องของการยึดโยงกับพื้นที่ครับ
จุด
ครับ
ของเสรีนิยมเนี่ยคือจุดอ่อนที่เกี่ยวพันกับประชาชนสสคือตัวแทนประชาชนฉันใดทุกยากของประชาชนในแต่ละตำบลในแต่ละหมู่บ้านนั่นสะท้อนออกมาที่สส
เพราะ
แต่จุดอ่อนของฝั่งอนุรักษ์นิยมใน รายชื่อแคนดิเดต นายกปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่า
อันนี้ หมายถึงว่า
ยัง
ทำตัวอนุรักษ์นิยมสุดขั้วใช่ไหม
ใช่ยังไม่ผ่านนะ
ไม่ผ่าน
เอาคุณพีรพันธ์คนแรกเลยเนี่ยถ้าจะขึ้นต่อนะบุคลิกยังไม่โดดเด่น
ก่อนจะบุคลิกโดดเด่นเนี่ยทำความเข้าใจในพรรคให้ได้
<laughs> อ๋อเลย
เอาจริง
เนี่ย
พี่โอรู้ใช่ไหม
อันนี้จริง เอางี้คุณพีน่ะไม่ว่าเรื่องอื่นๆหนึ่งใดเอางี้ก่อน ในพรรคอ่ะเป็นหนึ่งเดียวไหม
ไม่เป็น
ในพรรคถือว่ายอมรับคุณพีที่มันผลักเคลื่อนขับเคลื่อนเป็นนายกเต็มที่เลย
ไม่น่าจะมี
โอเคข้างนอกล้อมบารมีคุณพีได้ดีไหม
ไม่เห็นชัดเจน
แสดงว่ามันติดกับดัก
ครับ
เอาอย่างเดียวสสไม่ได้ขึ้นกับหัวหน้าพรรค
ใช่ไหม
อ้าว
พูดจาไม่ดุดันแต้มไม่มาเหรอ voter ฝั่งอนุรักษ์ต้องแบบนี้ใช่ไหม
พี่วี
voter ฝั่งอนุรักษ์ต้องดุดันเหรอ
เอาฝั่งอนุรักษ์นิยมในรวมไทยสร้างชาติรวมไทยสร้างชาติได้มาโดยใคร
ก็ลุงตู่ไงลุงตู่อะ
ได้มาโดยลุงตู่
เห็นไหมพอขาดลุงตู่ตอนนี้รวมไทยสร้างชาติเหมือนจะขาดอะไรสักอย่างนะ
ตอนนี้เขายังคิดว่ามีเงาลุงตู่อยู่เลย
ก็ลุงตู่ไปเป็นองคมนตรีแล้วนี่
แต่เขาหมายถึงประชาชนคิดว่าเป็นเงาลุงตู่มีใครบอกว่าเป็นผู้นำคือคุณพีรพันธ์
เดี๋ยว
ชาวบ้านนะชาวบ้านนะ
ขอเอามือลงก่อน
และบางส่วนของคุณอนุทินก็ต้องบอกว่าเขายังมีคำถามอีกเยอะ
คุณอนุทินถามว่าเป็นอนาคตไหม หลายคนมองคุณอนุทินเป็นอนาคตในเชิงสัญลักษณ์บางประการ
ถ้าเปรียบเทียบนะ การทำการเมืองการอะไรชัดเจนกว่าคุณพีรพันธ์
ถูก
อันนี้ต้องยอมรับนะต้องยอมรับ
อ่ะอันนี้เขาจะ
อันนี้ชัดเจนกว่า
ชัดเจนกว่า
บุคลิกโดดเด่นกว่า
โดดเด่นกว่า
ยุทธวิธีก็มีศิลปะกว่า
แม้ว่า
อันนี้ได้
บางทีอาจจะกลับไปกลับมาหน่อยนะ
แต่มียุทธวิธีและมีความเชื่อของบรรดานักเลือกตั้งอยู่ว่า เข้าค่ายน้ำเงินเมื่อไหร่สบายหรือ
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อดูบุคลิกดูบารมีของผู้นำที่มีอยู่ปัจจุบันแล้วเนี่ยเขาบอกจำเป็นต้องเปลี่ยนหัวต้องหาหัวนะเพื่อกระชากแต้มนะเปลี่ยนตัวผู้นำฝั่งอนุรักษ์นิยมต้องหายได้ คุณบักบันว่างไหม
นี่พี่วีไอ้เรื่องนี้นะเป็นเรื่องใหญ่นะฝั่งอนุรักษ์นิยมที่เป็นชนชั้นอีลิทหลายคนนะครับเขาคุยกันถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
เรื่องนี้นะ เปลี่ยนตัวผู้นำฝั่งอนุรักษ์นิยมคนเดิมบุคลิกเกี่ยวกับสถาบันไม่เข้มข้น
ไม่เข้มข้นอีกแล้ว
หัวกระบวนคนใหม่ต้องกล้าชน
นี่
อันนี้สเปคที่ก็คุยกันสเปคนะ แปลงคะแนนลุงตู่ สู้หัวกระบวนคนใหม่นี่
แปลงอะไรลุงตู่มีความอะไรครับที่เป็นเอกลักษณ์ ไม่กลัวใคร โผงผางลุย
แต่ผมอาจจะนั้นคนที่อนุรักษ์นิยมสุดโต่งแต่มันมีอนุรักษ์นิยมที่คิดความเป็นจริงเหมือนกันบอกว่าไม่ต้องหาเลย จัดการคุณอะไรอุ๊งอิ๊งนี่แหละเอาคุณอุ๊งอิ๊งเป็นผู้นำ
ถูก
ให้อยู่ในร่องในรอย
3 ปีหลังจากนี้คือการฟูมฟักนายกแพทองธาร
อันมาดูที่ว่าคนถ้า voter เรียกว่ากลุ่มชนชั้น3กลุ่มแล้วกันกลุ่มคนรุ่นใหม่กลุ่มบ้านใหญ่และกลุ่มสปอนเซอร์กลุ่มทุนเนี่ยกลุ่มคนรุ่นใหม่เขาจะดูระหว่างอนุรักษ์นิยมกับทุนนิยมเสรี กลุ่มบ้านใหญ่เขาจะอิงกับอนุรักษ์นิยมกับท้องถิ่นนิยม ส่วนสปอนเซอร์เนี่ย ถือว่าเป็น partner สำคัญของอนุรักษ์นิยม
ถูกต้อง
สปอนเซอร์เนี่ยเป็นอนุรักษ์นิยมของอนุรักษ์นิยมเลย
ผมว่ากลุ่มบ้านใหญ่เนี่ยดูอนุรักษ์นิยมและท้องถิ่นนิยมไม่พอนะ
เพราะอะไรรู้ไหม
เขาดูกระสุน
ที่เขาบอกว่าเป็น partner ชัดเจนเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิด เสรีนิยมมาอาจจะทำลายทุนเขา
ถูก
อันนี้ใช่
ถูก คุณอย่าลืมนะสมัยหนึ่งคุณจำได้ไหมสมัยรัฐบาลไทยรักไทยอ่ะรัฐบาลแรกล้มกลุ่มทุนเดิมหมดเลยสร้างทุนใหม่
ใช่ไหม
เห็นนะ ตอนนี้แนวนโยบายของเพื่อไทยยังมีแนวคิดสร้างทุนใหม่เหมือนกัน
สร้างทุนใหม่เลยเหรอ
ระบอบไทยรักไทยสมัยนั้นสร้างอะไร ทุนเรื่องธุรกิจต่อเนื่องกับอุตสาหกรรมรถยนต์
เลยไม่แปลกที่ตอนนี้มีตั้งแต่ว่าตั้งพรรคใหม่หรือว่าไม่ต้องตั้งพรรคใหม่หาคนที่แข็งแกร่งเนี่ยมานั่งหัวหน้าพรรคเก่าพรรคเดิมๆอย่างรวมไทยสร้างชาติอะไรแล้วแต่เนี่ย
เราถึงเห็นภาพข่าวออกมากระชอนเลย
ครับ
บอกว่าเสแดงจะตั้งพรรคร่วมกับบิ๊กปอคุณเห็นภาพไหม
ครับ
เพราะความวาดหวังผู้นำของสายอนุรักษ์นิยมมันขาดตอน
ฐานเสียงอนุรักษ์นิยมเนี่ยเมื่อก่อนอยู่ที่ไหนหรือว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนภาคใต้ต้องบอกเลยนะภาคใต้เป็นฐานเสียงอนุรักษ์นิยมที่สำคัญเห็นยังอยู่ตรงข้ามทักษิณมาตลอดนะคือเพื่อไทยต่อให้แข็งแกร่งเท่าไหร่ได้377แต่ไม่มีสสในภาคใต้
มีตอน
มีครั้งเดียวไงพังงา
พังงา
นั่นเพราะสึนามิ คือแข็งแกร่งที่สุดและหลังจากนั้นไม่เคยได้เลยนะต่อให้แข็งแกร่งอะไรเพราะภาคใต้ฐานเสียงอนุรักษ์นิยมนะ
ภาคใต้60 เขต60 คน ในสส
ครับ
ยืนพื้นมาตลอดอนุรักษ์นิยมแทบทั้งนั้นแต่ปัจจุบัน
เริ่มเจาะ
เริ่มไปเสรีนิยมหมดแล้ว
ภูเก็ตเนี่ยเขตเนี่ยเห็นอย่างชัดเจน
ไม่ที่ไปเนี่ยเพราะว่าอนุรักษ์นิยมแย่งกันเอง
แย่งกันเองด้วยนะ
แย่งกันเองแล้วคุณไปรวมสิว่าถ้า ประชาธิปัตย์รวมกับรวมไทยสร้างชาติเนี่ยมันชนะก้าวไกลทุกเขต
รวมไทยสร้างชาติ และพลังประชารัฐด้วยใช่ไหม
ถูก
ใช่
ใช่
และที่สำคัญคือประชาธิปัตย์ไม่ได้เป็นที่พึ่งของภาคใต้อีกต่อไป
ถูก
นะต้องดูว่าปี 70 แล้วใครจะเป็นแกนในภาคใต้
นี่ การที่ภูมิใจไทยตีแตกในสมัยที่แล้วและสมัยปัจจุบันน่ะบ่งบอกได้เรื่องหนึ่งเจ้าถิ่นเนี่ยแพ้แล้ว
ครับ
เจ้าถิ่นแพ้แล้ว
ภาคใต้มีโอกาสไหมที่เขตภูมิใจจะขึ้นหรือว่ารวมไทย
มีโอกาสอีก
หรือว่ารวมไทยสร้างชาติ
มีโอกาสในภูมิใจไทยครับ
คือที่ผมบอกนะและมันเป็นโอกาสของก้าวไกลหรือพรรคสีส้มเนี่ยต่อเพราะว่าในภาคใต้ที่ประชาธิปัตย์ที่ ใช้วิธีการบางเขตใช้วิธีการเดียวกับภูมิใจไทยแต่ทรัพยากรไม่มากพอ
โอ้ทรัพยากรไม่มากพอ
ทรัพยากรไม่มากพอเอางี้นะ
ทีนี้ถ้า ขณะที่พรรคก้าวไกลในขณะนั้นไม่ต้องใช้วิธีเดียวกันกับพวกนี้เลย
คือ
ไม่มีทรัพยากรเลย
คือก้าวไกลที่ชนะภาคใต้เขาใช้วิธีปฏิบัติประชาธิปัตย์ยุคดั้งเดิม
ใช่
ใช่
ขณะที่ประชาธิปัตย์ที่ชนะในภาคใต้ใช้วิธีภูมิใจไทย
นั่นคืออะไรคุณต้องพูดให้ชัดนั่นคือมีหน่วย
คำว่า
sniper ครับ
ก็ใช่ไงแต่เมื่อก่อนประชาธิปัตย์เนี่ยเขากระแสนะภาคใต้ใช้กระแสอย่างเดียวนะกระสุนน้อยมากนะแต่ของก้าวไกลที่ชนะก็กระแสนะแต่ตอนนี้กลับด้านกลับหลังหมดแล้ว
ถูก แต่ คือตอนนั้นประชาธิปัตย์ก็มีบางส่วนบอกว่าอย่าไปเลือกคนซื้อเสียง
โอ้โห
แล้วตอนนี้
ชัดเจนนะ
แล้วชาวบ้านก็งงๆว่าเฮ้ย แล้วสสบางคนผู้สมัครบางคน ทำไมมาซื้อเสียงอ่ะ
ไม่รู้เพราะนั้นภาคใต้นะ
กระสุนกับกระแสเนี่ยตอนนี้นะที่ภาคใต้กำลังแปรเปลี่ยนครับกระสุนเกลื่อนเมืองเหมือนกัน
ครับเพราะฉะนั้นต้องไปดูต่อไปเลือกตั้ง 70 เนี่ย
ครับ
ฐานที่มั่นของภาคใต้เนี่ยใครจะยึดครองต้องไปดูได้ลุ้นมากที่เป็นฐานเสียงของอนุรักษ์นิยมนะฮะ
พี่วิก พ้นจากภาคใต้ภาคหนึ่งเหมือนกันเบี้ยหัวแตกมาอย่างยาวนานนั่นคือ
ภาคกลางนี้
ภาคกลางครับ
ภาคกลาง 122 เขตเลือกตั้งเนี่ยเป็นฐานเสียงอนุรักษ์นิยมมาต่อเนื่องนะ
ครับ
ใช่
นี่นะ
เบี้ยหัวแตกครับที่ภาคกลางช่วงชิงกันได้หมดมีอีสานกับเหนือเท่านั้นที่ปักหมุดอยู่เฉพาะเจาะจง
ใช่ไหม แต่ว่าก็เสียฐานที่มั่นในเขตเมืองให้กับก้าวไกลนะ
ใช่
ครับ
แล้วก็สีส้มไปตอนนี้
ครับ
คุณดูกทมนะกทมโดนไปเท่าไหร่นะ
กทม โอ้โหเขตเดียวที่เพื่อไทยได้
แล้วเป็นรัฐมนตรีแล้ว
ใช่ใช่
นะต้องบอกว่า มันเป็นอะไรนะ พฤติกรรมปกติของคนเมืองโดยเฉพาะเมืองหลวงนะ
ใช่ไหม
อืม
ที่หนึ่งไม่เลือกรัฐบาล